โพสต์ท้าเตะปากกันไปเสียแล้ว
ใช่ค่ะ
ระหว่างทิดสมปอง
ค่ะ
นะฮะกับพี่ศรีสุวรรณจรรยา
ค่ะ
อืม เอาเรื่องของเรื่องมันเป็นมาเป็นไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ผู้สื่อข่าวบอกว่าพี่ศรีคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กโต้ตอบกรณีที่นายสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปองให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่ง บอกว่าเขาบอกว่าไงนะ
บอกว่าสึกแล้วสามารถเตะปากนายศรีสุวรรณได้ อย่าไปพูดพล่อยๆ จากกรณีที่นายศรีสุวรรณเนี่ยไปโพสต์พาดพิงที่สมปองบอกว่าสึกออกมาแล้วก็รวยทันทีเลยค่ะ
โอ้ย
ก็เลยบอกว่าอย่าไปพูดพล่อยๆ สึกแล้วเตะปากคนได้นะ
สึกแล้วเตะปากคนได้
ใช่ค่ะ
พี่ศรีเลยโพสต์บอกว่าไงคะนี้อุ้ยอยากถูกท่านมหาเตะปากจังนับเป็นบุญมากถ้าจะถูกมหาปรริญญาเจ็ดเตะปากแต่กลัวจะไม่กล้าเห็นมีแต่ขี้โม้ขี้คุยไปวันๆเนี่ยคือโพสต์ท้า
ค่ะ อ่า
ประมาณว่ากล้าเหรอขี้คุยมั้งขี้โม้เปล่า
ค่ะ อ่าเอาจริงหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
แต่ในที่สุดแล้วค่ะ ทิดสมปองเอาจริงนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ในรายการไลฟ์สดค่ะ ทางด้านของทิดสมปองไปบรรยายธรรม สวดมนต์ข้ามปีที่วัดหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ ปรากฏว่าทิดสมปองมีการพูดผ่านไลฟ์สดไปเลยค่ะ บอกว่าขอท้าต่อยมวยกับนายศรีสุวรรณ เอาเป็นมวยไทยนะ คาดเชือกกันเลย
ไอ้ยา
ในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะพี่หมู
เดี๋ยวนะเอามวยไทยคาดเชือกเลยเหรอเจ็บนะ
<laughs> ค่ะ
คือปกตินี่คือใส่นวมเนี่ยก็ยัง
ก็ยังเจ็บ
ยังโอเคอยู่นะ
ค่ะ
อ่าแต่นี่เล่นคาดเชือกเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาจริงเหรอ
มาโหดเลยอะ
โอ้โหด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 
ค่ะ
ขอวันไหนนะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ก็ให้โอกาสนะคะ
อ๋อ
บอกว่าถ้าพี่ศรีไม่ว่าง